ไหนสัตว์ประหลาดอยู่ไหน
สัตว์ประหลาดอยู่ข้างนอก จะเป็นด้านไฟนี้
อืม แล้วน้องมินกลัวสัตว์ประหลาดไหมคะ
มีกลัวสัตว์ประหลาด อาฝ่ายอ่ะ
กลัวทำไม
มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
กลัวทำไมสัตว์ประหลาดมีแต่อยู่ในทีวีค่ะ
น่าจะหลาดตรงนี้ไงคะ
ไหนไปเดินไปดูไป
จะใช้ให้ลืมอ่ะ
อืมยายลืม
อันนี้สัตว์ประหลาด ไอ้เจ้า
ไหน
ไม่ไม่กลัวไม่กลัว อืม
ไม่กลัวเพราะมีแต่อยู่แต่ในทีวี
เอาแล้วเสียงอะไรอ่ะ
ไหน เสียงนก เสียงนกร้องไง เสียงนกร้องนั่นสวัสดีคุณตาก่อนไป
เอาจะไหน
นู่นนู่นคุณตาไปสวัสดีค่ะคุณตาก่อน นู่นคุณตา
เอาจ้า
ตายังมองไม่เห็นเลย
นี่ ป้า
<laughs> นกไงนก อุ้ยท้องฟ้าสวย
นี่เอาให้จ้า
นู่นคุณตาออกมาแล้วไปสวัสดีค่ะสวยๆไปเร็ว คุณตาจะไปไหนนู่นคุณตาคุณตาจะไปเที่ยวนู่น นก เดี๋ยวให้ตาไปส่งไหมตาสวัสดีค่ะคุณตาที่สวยก่อนเร็ว
ไม่ต้องตกใจ
<laughs> เป็นพี่แล้ว ไม่มาด้วยคุณตาจะเอารถออกแล้วน่ะ มา มานี่คุณตาจะออกรถแล้วมาลุกมา ตาห้ามจุ๊บเหรอ จะเปื้อนเหรอคะ ไปโรงเรียนแล้วจะเปื้อนเหรอคะ เปื้อนแล้วซักออกไหมชุดนักเรียน หืมเสื้อ
จะไม่เอา
อ๋อซักไม่ออก
เดี๋ยว พี่ซื้อให้
ค่ะ